หลวงตาครับ สวดจักรพรรดิ เขาบอกว่า หลาย มีกูรูที่ให้ความคิดเห็นว่าไม่ดี ไม่ดีจริงหรอหรือว่าไม่ควรสวดจริงหรอสวดแล้วเป็นการ จะทำให้วิญญาณตามจริงหรอไปละลานเราจริงหรอ ครับผม
สวดมนต์มันก็ดีทุกบทอะพูดถึง สวดมนต์บทสวดมนต์ ที่เขาสวดกันทุกวันเนี่ย มันก็มาจากไตรสรณาคมมันเป็นแรงเดียวกันนั่นแหละ แต่มันแยกออกไปนะ บทที่มีพลังงาน ตามบทที่เราสวด เพราะฉะนั้นถ้าใครสวดมนต์ไปนานๆเนี่ย สามารถจะ เอาคลื่นพลังงานของบทสวดนะได้ทุกคลื่นนะ ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานี่แหละ ดังนั้นเวลาสวดมนต์ ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยเวลาสวดมนต์จิตเราจะสว่าง เพราะนั้นวิญญาณที่มีทุกข์อ่ะ มันก็จะมาสวดกับเราด้วย แต่เราต้องอธิษฐานนะว่า บุญกุศลบุญบารมีที่เราสร้าง ตลอดชีวิตเนี่ยแผ่นะเราต้องแผ่นะ เราจะไปทำบุญที่ไหนก็ตามนะ ถ้าเราอธิษฐานตลอดชีวิตเนี่ย เขาจะน้อมมาเอาบุญกับเรา ทีนี้ถ้าเขาถ้าเราไม่อธิษฐานไม่แผ่นะ มันไม่ไปนะ ไม่ไปนะ เพราะนั้นการสวดมนต์มันก็เหมือนกันทุกบทเลย ไม่ใช่สวดบทไหนแล้วไม่ดี
คือดีเหมือนกันทุกบท
ทุกบท ใช่
ครับ
การสวดมนต์คือการห่างจากความรู้สึกไม่ดีอะ ความรู้สึกไม่ดีทั้งหมดอ่ะมันห่างหมดแล้ว ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากความทุกข์ด้วยบางคน ห่างห่างบ่อยๆห่างบ่อยๆก็จะเกิดความเคยชิน คือทีนี้คลื่นมันก็จะเปลี่ยน เวลามีปัญหามันจะเข้าไปที่บทสวด
ครับ
เนี่ยจุดใหญ่เลยนะ ส่วนเวลาสวดมนต์ ถ้าในศาสตร์หลวงปู่เนี่ยถ้าเราน้อมพลังงานท่านนะ ผีมาอยู่แล้วฮะ
เป็นทุกบทไหมหรือว่าเป็นเฉพาะของหลวงปู่
หลวงปู่ท่านเป็นบารมี
ครับ
เป็นโพธิสัตว์ที่บารมีเต็ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาน้อมถึงท่านน่ะบารมีท่านเต็มแผ่นดินน่ะ มันจะมาที่เรา
อืม
มันมาที่เราอ่ะมันก็เยอะ มันอยู่ที่เราจะเอาไปทำอะไรแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเป็นวิญญาณเราเห็นเนี่ย เราอยากได้ไหมล่ะ
เราแผ่เมตตาให้เขาดีกว่าไหมครับ
เราก็ ก็ถูกแล้ว
ครับ
เพราะนั้น บทสวดบทนี้มันเรียกผีอยู่แล้วเรียกวิญญาณอยู่แล้ว
อ่า ทีนี้ก็แสดงว่าทัศนะของคนที่พูดเนี่ยบอกว่าเฮ้ย จะเรียกผีอันนี้ไม่ไม่ผิดแต่ไอ้ไม่ควรสวดเนี่ยผิด
ใช่เพราะวิญญาณนี่มันมีทุกข์อ่ะ
ครับ
คนมีทุกข์มันก็หาที่เกาะ
อืม
คนไหนมีบุญมันก็ไปเกาะใช่ไหมมันก็ไปน้อมรับประมาณนั้นแหละ
ครับ
สมัยที่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่ท่านก็บอกเวลาไปไหนอ่ะ
เอ้า
ไปให้แผ่เขาเพราะเขาเป็นทุกข์ ตอนที่เขาเป็นมนุษย์น่ะเขาไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเวลาออกมันเป็นทุกข์ มันก็น้อมมาสวดกับเรา นี่พอมันสวดมันก็เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนอารมณ์ในโลกวิญญาณนี่มันมีตอนออกจากร่างมันมีอารมณ์เดียวอ่ะ ทุกข์กับทุกข์กับสุขแค่นั้นเอง
อืม
แล้วมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อ่ะ
ครับ
แต่มาพอมันน้อมมาที่เรามันก็เปลี่ยน จริงๆแล้วมีพิสูจน์ได้อยู่แล้วถ้าเราสวดจริงๆอ่ะไม่ใช่พูดลอยๆอ่ะนะมันต้องพิสูจน์ประมาณนั้นแหละ
ครับ งั้นเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเราจะรู้สึกว่าโอเค อดหรือว่าเราสว่าง จิตวิญญาณหรือว่าสัมภเวสีก็อาจจะน้อมมาหาเราได้ซึ่งนี้ มันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าสวดแล้วเราต้องทำยังไงหลวงหลวงหลวงปู่
ส่วนส่วนมากคนกลัว
ครับ
เวลาสวดเรามันจะมีรู้สึกว่ามีใครมาสวดด้วยเนี่ย คนจะไปกลัว
ครับ
ทีนี้กลัวก็เลยไม่สวดไง น่าเสียดายนะฮะพูดถึง สมัยหลวงปู่ก็เหมือนกัน
ครับ
เวลาสวดมนต์บางคนเนี่ยสวดแล้ววิญญาณแถวนั้นคือบ้านเขาอ่ะ มันเป็นวิญญาณสะสมไง
ครับ
พอเขาไปอยู่พอเขาสวดวิญญาณแถวนั้นก็มาลุม ไม่เข้าใจไงก็เลิกสวดไป
อืม
น่าเสียดายนะโอ้โหน่าเสียดายฮะ
น่าเสียดาย โดยสรุปก็คือยังต้องควรสวดอยู่ควรวิ่งสวดเพื่อปรับภพภูมิให้ให้ให้วิญญาณนั้นเพื่อแผ่เมตตาไป ถึงจะถูกต้องกว่า
ใช่ ถูก